กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามทางช่องการศึกษาพระสมเด็จด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้ช่องการศึกษาก็มีพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้ นะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพระที่เป็นแฟนพระเครื่องทางบ้านส่งมาทางช่องเรานำมาโปรโมทนะครับ อีกหนึ่งเนื้อหานะครับ พระองค์นี้ก็ เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับลักษณะเนื้อพระมีความแห้งมีความหนึกนุ่มมีความสวยงามนะครับเป็นรูปแบบธรรมชาติของพระเก่า นะครับพระองค์นี้ใช้เป็นเนื้อครูได้ดีนะครับดูง่ายมากนะ ก็ขอฝากนะครับเน้นย้ำกับเพื่อนๆนะครับที่ส่งพระมาให้ทางช่องเนี่ย คัดแยกนะครับตรวจเช็คให้หรือโปรโมทเนี่ยนะครับ เพื่อนๆต้อง add Line มาก่อนนะครับทักมาที่ช่องทางไลน์ก่อนนะครับแล้วก็ถ่ายภาพส่งมานะครับว่าท่านจะส่งมากี่องค์นะครับพิมพ์อะไรบ้าง นะครับ ถ่ายส่งมาให้ผมก่อนนะครับเมื่อท่านส่งพระมาเนี่ยนะครับผมได้รู้ว่าเป็นพิมพ์นี้พิมพ์นี้นะครับ เพื่อให้ตรงกันนะครับเวลาส่งคืนเนี่ยจะได้รู้นะครับว่าพระที่เรา ตรวจเช็คหรือท่านส่งมานะครับเป็นแม่พิมพ์อะไรบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆถามกันมาหลายท่านนะครับในช่องทางไลน์ นะครับ ก็ค่าตรวจเช็คนะครับองค์ละ100 บาทค่าคัดแยกนะครับแต่ถ้าให้ทางช่องโปรโมทด้วยนะครับก็องค์ละ150 บาทนะครับรวมกันค่าเช็คค่าโปรโมท50 บาทนะครับก็องค์ละ150นะครับ สำหรับที่ท่านใดต้องการที่จะให้ทางช่องเราโปรโมทพระให้นะครับ ก็ตามกฎกติกานี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้กันนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเหมือนกันนะครับ พุทธศิลป์สวยงามเนื้อพระสวยงามนะครับ เนื้อพระออกไปทางขาวอมเหลืองๆนะครับ เมื่อเราส่องหรือพิจารณานะครับเราก็จะเห็นความแห้ง ที่เป็นธรรมชาติเห็นไหม ความหดแห้งที่เป็นธรรมชาติไม่มันวาวจนเกินไป นะครับ โครงสร้างของเนื้อผงปูนที่มีลักษณะความหดเหี่ยวด้วยกลไกของกาลเวลานะครับ เนี่ยบ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับผมบอกว่าพระองค์นั้นๆนะครับเป็นพระแท้ ที่ไม่ได้แต่งเติมไม่ได้ ตกแต่งนะครับเหมือนกับของเก๊นะครับ ผิวพระก็จะแห้งสนิทเห็นไหมครับ เมื่อหดแห้งเราก็จะเห็นชั้นการงอกของเนื้อปูน เห็นไหมฮะริ้วลายการงอกของเนื้อพระที่เป็นธรรมชาติที่มีความสวยงามนะครับ เนี่ยเพื่อนดูลักษณะการหดตัวที่เป็นก้อนๆแบบนี้นะครับนี่คือเนื้อปูนดิบเหมือนกันนะครับชั้นที่เป็นปูนดิบ ที่งอกเป็นก้อนแคลไซต์นะครับในจุดเหล่านี้ นะครับเมื่อเราถ่ายจะเป็นปุยก้อนเมฆจะเป็นผลึกอยู่โครงสร้างข้างในนะครับเป็นผลึกที่แข็งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อพระเนี่ย ก็เป็นสัดส่วนทั้งปูนสุกนะครับและปูนดิบแต่เนื้อพระค่อนข้างที่จะออกไปทางเนื้อปูนสุกซะเยอะนะครับ เนื้อขาวๆนวลๆความหดความแห้ง ริ้วลายการงอกของเนื้อปูนเห็นไหม เนี่ยในเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ที่มีอายุการสร้างเป็นร้อยกว่าปีเนี่ย เราจะเห็นโครงสร้างเหล่านี้ นะเกิดขึ้นทุกองค์ ความสวยงามนะครับความหดแห้งเหี่ยวของชั้นปูน เห็นไหม การหดตัวของเส้นพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ เห็นไหมครับจะก่อเกิดลักษณะความหดแห้งเหี่ยวย่นยุบตัวนั่นเอง นะ ลักษณะการงอกของชั้นปูน เห็นเพื่อนดูตามขอบซุ้มเนี่ย เห็นไหมริ้วลายการงอกที่เป็นกระจุกกระแจะ นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย พระแบบนี้ไม่ต้องถ่ายด้วยกล้องพันเอกนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆพบเจอนะครับดูโครงสร้างเนื้อปูนเนี่ย นะครับบ่งบอกได้เลยว่าเก่าแน่นอน นะครับ เก่าแบบตามธรรมชาติแบบกาลเวลานะ เห็นเพื่อนดูนะครับริ้วลายการงอกของเนื้อปูนเห็นไหมครับ ในพระแท้เนี่ยพื้นผิวก็จะไม่เรียบตึงนะครับโครงสร้างของเนื้อพระเนี่ย จะไม่มันวาวเรียบตึงนะครับ เพราะว่าถ้ามันวาวเรียบตึงจนเกินไปเนี่ยนะครับไม่ใช่โครงสร้างของพระเก่าแล้วนะครับไม่ใช่โครงสร้างของปูนเปลือกหอยนะครับ ในปูนเปลือกหอยก็ต้องก่อเกิดชั้นการงอก อย่างเพื่อนดูเมื่อเราขยายขึ้นมาเราจะเห็นริ้วลายการงอกชัดเจนนะครับของเนื้อปูนเนี่ย เห็นไหม ความแห้ง ของเนื้อพระ ขาวๆนวลๆเนี่ยนะครับนี่ก็คือโครงสร้างของเนื้อปูนนะครับที่เป็นปูนสุกแต่ก็แปลเปลี่ยนสภาพ นะครับแปลเปลี่ยนโครงสร้างเป็นลักษณะชั้นการงอกแล้ว นะครับในชั้นโครงสร้างการงอกเหล่านี้ก็จะมีผลึกที่แข็งตัวนะครับเป็นโครงสร้างของแคลไซต์อยู่ด้วยนะครับ เนี่ยพระเนี่ยอ่อนแก่น้ำมันตังยิ้วเนี่ยไม่เท่ากันไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ เพราะฉะนั้นพระบางองค์ที่ถึงน้ำมันตังยิ้วเนื้อพระก็จะมีความมันวาว นะครับมีความสวยงามนะครับ พระที่อ่อนน้ำมันตังยิ้วหน่อยก็จะเป็นลักษณะเนื้อปูน แห้งๆนะครับ เป็นลักษณะเนื้อปูนแห้งๆแบบนี้ นะครับแห้งแต่ก็มีชั้นการงอกเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นธรรมดาของเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ชั้นการงอกเหล่านี้ นะครับเป็นลักษณะสำคัญนะครับในการดูว่าพระองค์นั้นจะเก่าหรือจะใหม่เนี่ยนะฮะแท้หรือเก๊เนี่ย เราก็ดูที่ลักษณะการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของเนื้อปูนเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ริ้วลายการงอกของเนื้อพระ เห็นเพื่อนดูนะครับเนี่ย ก้อนแคลไซต์เนี่ยที่งอกเป็นก้อนๆเนี่ย นะฮะ นี่คือโครงสร้างของชั้นแคลไซต์ด้วยนะครับ เนี่ยก้อนเนี้ย แปลเปลี่ยนสภาพเป็นแคลไซต์แล้ว องค์นี้ถือว่าแท้ดูง่ายมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาใหม่ๆนะครับ ศึกษาเนื้อพระสมเด็จนะครับมือใหม่เนี่ย เพื่อนๆต้องจดจำไว้นะครับว่า พระวัดระฆังตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ พระยุคต้นๆเนี่ยจะเป็นโครงสร้างของเนื้อปูนสุกเปลือกหอยเผาไฟซะเยอะนะครับ เนื้อพระก็ใจแห้งๆนะครับใช้สัดส่วนของสีรักกับน้ำว่านนะครับ จะไม่ค่อยเห็นลักษณะความแกร่ง นะครับความแกร่งเหมือนกับพระยุคปลายนะครับพระยุคปลายก็จะเป็นโครงสร้างของปูนดิบเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างกันนะครับระหว่างเนื้อที่แก่ปูนดิบกับเนื้อที่เป็นลักษณะโครงสร้างที่แก่ปูนสุกนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน เนี่ยพระที่ใช้ปูนสุกเปลือกหอยเผาไฟนะครับ เนื้อพระก็จะแห้งอย่างเงี้ย นะครับก็จะขาวนวลแห้งแบบนี้เลยนะครับ แต่ในลักษณะการขาวนวลเหล่านี้เห็นไหมครับแห้งเหล่านี้เราจะเห็นลักษณะชั้นการงอก ของเนื้อปูนนะครับ ที่เป็นธรรมชาติ เห็นไหมฮะ บางท่านก็อาจจะไปล้างซะบ้างนะครับ อย่าไปล้างนะครับอย่าไปล้าง ชั้นเหล่านี้ก็เป็นโครงสร้างของแคลไซต์นะครับ มีลักษณะการงอกที่เป็นลักษณะกระจายตัวนะครับ เหมือนกับในเปลือกหอยหลายๆชนิดที่ผมเคยถ่ายนะครับเคยนำเพื่อนๆรับชมเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะโครงสร้างเดียวกัน สำหรับพระแท้นะครับเพราะว่าวัสดุเนี่ยก็คือมวลสารตั้งต้นนะครับเป็นมวลสารที่ได้จากเนื้อผงปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของชั้นปูนนะครับ ก็ย่อมแปลเปลี่ยนสภาพไปในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ผิวพระด้านหลังก็มีความแห้งเห็นไหม มีลักษณะ องค์นี้ก็มีรักนะครับแต่รักในลอกล่อนออกไปหมดแล้วนะครับ พระเนี่ยเราจะเห็นเนื้อรักบ้างนะครับที่แทรกซึมตามรอยปริเนี่ยนะครับนี่ก็คือสีเนื้อรักเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะลงรักนะครับที่พบเจอมานะครับแต่ขึ้นอยู่กับพระองค์นั้นๆนะครับบางองค์ก็ล้างเสียเกลี้ยงนะครับ บางองค์ที่ใช้ พวกจำพวกกรดพวกด่างล้างเนี่ยนะครับแทบจะไม่เห็นสีสันวรรณะของเนื้อรักนะครับที่แทรกซึมไปอยู่ในเนื้อปูนแบบนี้ นะครับ บางท่านนี่ล้างเสียจนเสียพระไปเลยนะครับ ดูลักษณะความหดแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อปูนเห็นไหมฮะ ในพระแท้เนี่ยไม่ว่ากายภาพสีสันวรรณะนะครับจะออกสีอะไร แต่กายภาพของเนื้อปูนเนี่ยจะเป็นรูปแบบเหมือนกันทั้งหมดนะครับเห็นไหมฮะเราจะเห็นชั้นการงอกริ้วลายการงอกที่อยู่ในเนื้อปูนเนี่ย เป็นธรรมชาติเป็น รูปแบบเดียวกัน นะเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลย เห็นเพื่อนดูนะครับเห็นไหมหดเหี่ยว งอกเป็นกระจุกกระแจะเนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังก็จะเป็นรูปแบบที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับสำหรับพระแท้ดูง่าย เพราะว่าพระองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะแก่ไปทางเนื้อปูนสุกนะครับ แก่ไปทางเนื้อปูนสุกเปลือกหอยเผาไฟ นะครับเห็นเพื่อนดูนะครับเหี่ยวย่นงอกเป็นหนอนด้นเลย นะ เห็นไหมครับ เป็นหนอนด้นเป็นกระจุกกระแจะ ริ้วลายการงอกเหล่านี้ละเอียดมากนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าพระวัดระฆัง ที่ไม่ได้ลงกรุเนี่ยนะครับ เขางอกในสภาวะอุณหภูมิปกตินะครับ จะไม่เหมือนพระที่ลงกรุพระที่ลงกรุเนี่ย เขาเจอความร้อนนะครับอบเป็นเวลานานๆนะครับทำให้เร่งการปูดบวมเปลี่ยนสภาพโครงสร้างเนื้อปูนเกิดรูปแบบการงอกที่เยอะกว่า พระวัดระฆังนะครับ แต่เนี่ยเมื่อนำพระวัดระฆังไปลงกรุดูสิครับ ริ้วลายการงอกกระจุกกระแจเหล่านี้นะครับก็จะงอกเยอะมากปูดบวมปลีแตกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สภาพพื้นที่นะครับ ที่พระองค์นั้นๆชุดนั้นๆเขาอยู่เนี่ยนะครับวัดเกต นะครับบางพรมวัดสตือวัดกลางนะครับ ก็จะมีลักษณะกายภาพที่แตกต่างกันไปบ้างเมื่อเรามาศึกษาเปรียบเทียบพระวัดระฆังที่ไม่ได้ลงกรุนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์นะครับ เปรียบเทียบ กายภาพของเนื้อปูนได้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจธรรมชาติเนื้อปูนนะครับสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับในการพิจารณาพระแท้เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆท่านใดที่มีพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังเนี่ยแม่พิมพ์เนี้ย ลักษณะอาจจะเข้มกว่านี้ก็มีนะครับหรืออ่อนกว่านี้ก็มีสีสันวนะเนี่ยนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยเขาไม่ได้สร้างแค่100-200 องค์นะครับอาจจะสร้างเป็นหลักพันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดมีลักษณะเนื้อหาแบบนี้นะครับ ท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าพระ ของท่านเนี่ยแท้แน่นอนนะครับเป็นพระแท้แน่นอน นะครับ เพราะว่าพระเก๊พระโรงงานเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าทำเลียนแบบได้ยาก นะครับ ไอ้พวกเซียนที่บอกว่าเก๊ๆเนี่ย มันไม่รู้เรื่องจริงนะฮะมันเอาแต่พระตัวเองเป็นหลัก นะครับยึดถือแต่รูปแบบของตัวเองเป็นหลักโดยการใช้ตำหนิมาเป็นที่ตั้งนะครับ ใช้ตำหนิเป็นตัวบ่งบอกว่าพระองค์นั้นๆแท้เก๊นะครับต้องดูที่ตำหนิ มันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลยนะครับถ้าไปดูตำหนิเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ พระล้านองค์ก็เหลือสักประมาณไม่กี่ร้อยองค์นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการใช้การเก็บในพระ แต่ละคนแต่ละองค์ที่ใช้เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ พระที่โดนกระทำมาไม่เหมือนกัน บางคนก็ล้างเสียเกลี้ยงบางคนก็ขัดถูนะครับบางคนก็แช่น้ำส้มสายชูบ้างครับเพื่อจะให้เห็นมวลสารล้างชั้นรักล้างชั้นปูนสุกออกไปหมดนะครับ บางท่านนี่ล้างขัดซะจนกร่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับก็ทำให้พระก็แตกต่างไปบ้าง สภาพการใช้นะครับแต่ละคนก็ใช้ไม่เหมือนกันถ้าพระเก็บดีเนื้อพระก็จะสวยนะครับแต่สมัยก่อนคนโบราณนะครับคนยุคสมัยก่อน150 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เขาไม่มีกรอบพลาสติกเลี่ยมกันน้ำนะครับเหมือนกับยุคปัจจุบันนะครับ อาจจะถักเชือก นะครับใส่พกใส่ย่ามเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับการสึกกร่อนนะครับของเนื้อพระเนี่ย นะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับอยู่ที่คนนั้นๆใช้นะครับมากแบบไหนนะครับมากน้อยไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ แต่ก็จะเป็นลักษณะ ความเก่าที่เหมือนกันนะครับบางก็สมบูรณ์บางก็สึกกร่อนผุพรุนนะครับเป็นรูปแบบธรรมชาติพระที่ใช้เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราก็สามารถที่จะศึกษาเปรียบเทียบได้ทั้งหมดนะฮะ ว่าพระใช้มาเยอะก็จริงนะครับใช้น้อยก็จริง แต่รูปแบบความเก่าโครงสร้างของเนื้อปูน เหมือนกันทั้งหมดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็นำพระแท้ดูง่ายนะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับแล้วก็ถือโอกาสโปรโมทให้กับเจ้าของพระนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากเช่าหาพระสมเด็จองค์นี้นะครับก็ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0968184377 นะครับหรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้นะครับ โอเคครับก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปก็จะนำพระแท้นะครับที่เพื่อนทางบ้านส่งมาให้ผมโปรโมทนะครับหรือพระของผมเองนะครับถ้าได้มาใหม่ก็จะนำมาถ่ายเพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาอีกต่อไปสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ